ธรรมะห้านาทีก็หมายความว่าเป็นการเตือน คือพวกเราทุกคนเนี่ย ต่างคนต่างมีสมาธิกันมาแล้ว แต่ว่าสมาธิที่เป็นธรรมชาตินั้นเป็นสมาธิที่เกิดขึ้นกับตัวของเรามาอยู่แล้ว ในขณะนี้เราพากันทำสมาธิที่สร้างขึ้นมาใหม่ การทำสมาธิสร้างขึ้นมาใหม่นี่เป็นประโยชน์มหาศาล เพราะว่า หลวงพ่อมาคราวนี้หลวงพ่อพยายามที่จะอธิบายเรื่องภวังค์ ไม่งั้นโยมไม่ค่อยเข้าใจว่ามันเป็นภวังค์มันเป็นยังไง ภวังค์นั้นน่ะ ถ้าเรานอนหลับเมื่อไหร่นะเขาเรียกว่าเข้าภวังค์ถ้าจิตไม่เข้าภวังค์เราก็นอนไม่หลับ ทีนี้ถ้าคนจะตายก็เหมือนกันถ้าหากจิตไม่เข้าภวังค์มันก็ไม่ตาย และจิตจะออกจากร่างเมื่อไรนี่จะต้องผ่านภวังค์ ทีนี้ เราเนี่ยได้ทำภวังค์สร้างขึ้นเนี่ยมันเป็นภวังค์ที่เราจะรู้ตัว ภวังค์ที่เป็นธรรมชาตินั้นไม่รู้ตัวหลับแล้วก็แล้วไป แต่ภวังค์ของสมาธินี่ เราทำทีไรนี่ภวังค์มันต้องเข้า ต้องเข้าทุกคน ไม่มีไม่มีพลาด จะเข้าน้อยเข้ามากก็สุดแล้วแต่ เพราะว่านึกพุทโธเข้าไปแล้วภวังค์มันก็เกิดขึ้น พอภวังค์เกิดขึ้นแล้วนี่เราจะได้ผลจากภวังค์นี่คือความชำนาญ ความชำนาญในภวังค์นี่จะทำให้ชีวิตในข้างหน้าของเรานี่ปลอดโปร่ง เอ่อเพราะว่าการเข้าภวังค์เนี่ย ถ้า เราไม่มีสติ พอไม่มีสติก็สุดแล้วแต่กรรมมันจะพาไป ทีนี้พอเรามีสติเราเลือกหนทางได้ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราทำสมาธิแม้ว่าจะสับประงกหรือจะอะไรก็แล้วแต่ปล่อยให้มันไป ขออย่างเดียวว่า เอ่อเราทำสมาธิให้จิตมันสงบเข้าภวังค์เสีย เมื่อเข้าภวังค์แล้วครั้งหนึ่งสองครั้งสามครั้งร้อยครั้งพันครั้ง นับ เมื่อภวังค์ เราทำได้มากขนาดนั้นแล้วเนี่ย มันจะเกิดความชำนาญ เหมือนกันกับคนขับรถเนี่ยหรือเหมือนกันกับคนเขียนหนังสือเนี่ยหลับตาเขียนได้ ชำนาญ ขับรถในมือแต่นิดเดียวไม่ต้องไม่วุ่นวายอะไร ไอ้คนที่ไม่ชำนาญนั้นจับเลี้ยวนี่เลี้ยวนั่นชน ปนไปอย่างนี้ก็เรียกไม่ชำนาญ ทีนี้ชีวิตของเราเนี่ยมันไม่ใช่เลือกได้ เรามานี่เราก็มาตามกรรมที่เราได้สร้างไว้ แต่ทีนี้เรามาเลือกได้ตอนที่เรามาทำสมาธิ สมาธิที่สร้างขึ้นนี่เพราะฉะนั้นประโยชน์มหาศาลที่สุดก็คือการทำสมาธิ ให้จิตเข้าภวังค์ เพราะว่าจิตเข้าภวังค์เนี่ย เราจะ เราจะไปเห็นในสิ่งที่ เราต้องการ เช่นอย่างเราคิดอะไรไม่ออกหรือว่า ชีวิตของเราเนี่ยมันไปถึงทางตันหรือว่า ไปประสบงานอะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นที่เราแก้ไขไม่ได้ บางทีก็มันก็หนักบ้างเบาบ้างอย่างเนี้ย ถ้าเราทำจิตนี่เข้าภวังค์ไปได้แล้วเนี่ย มันจะ มันจะไปเป็นตัวเตือนเรา เมื่อเกิดความชำนาญในภวังค์แล้วเนี่ย ความละเอียดของจิตนี่มันจะเกิดขึ้นเพราะว่าการที่เราจะเข้าไปสู่ความสบายนี่ เราเพียงแค่ นิดเดียวเขาเรียกว่าช้างกระเพาะผูงูและปลิ้น แป๊บเดียวเท่านั้นมันเข้าไปแล้วมันนั่งปั๊บเข้าปุ๊บนั่งปั๊บเข้าปุ๊บนี่มันหมายความว่า มันชำนาญถึงแม้ว่า เราจะไปเกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเนี่ยมันจะมาทันที เพราะว่าการทำภวังค์เนี่ย จิตของเรา ไม่ใช่ว่าเราไปทำที่อื่นมันทำอยู่ที่จิตของเรา ไอ้จิตของเราที่มันจะตายเนี่ยไอ้จิตตัวนี้มันจะไป เออแล้วก็จิตของเรานี่ที่มันสั่งการให้เรา ทำอะไรต่างๆนี่ก็จิตของเรา ทีนี้เมื่อจิตของเราเข้าภวังค์ไปแล้ว นั่งสมาธิบ่อยเข้าภวังค์บ่อย มันก็เกิด อภินิหารขึ้นในจิตใจ เราก็ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมคนที่เขาทำสมาธินี่เขาเก่งนัก สามารถพูดได้ฉะฉานสามารถทำฤทธิ์ได้สามารถทำสิ่งที่ คนอื่นทำไม่ได้แต่ว่าเขาทำได้ นี่ก็คือการชำนาญในการเข้าภวังค์ เพราะฉะนั้นอย่าไปคิดว่าการทำสมาธิเนี่ย ทำแล้วแล้วกันทำแล้วแล้วกันไม่ใช่ไม่แล้วกันทำแล้วมันเป็นของเรานิดหนึ่งก็เป็นมากก็เป็น ความมันเนี่ยเมื่อไอ้ความชำนาญอันเนี้ย เราก็เหมือนกับหมออย่างเงี้ยเขาก็ชำนาญเขาชำนาญผ่าตัดก็ชำนาญผ่าตัดชำนาญโรคหัวใจก็ชำนาญโรคหัวใจ ทีนี้เราชำนาญในการที่เราจะต้อง ทำงานใช้ชีวิตของเราให้มันเป็นประโยชน์ เราก็จะต้องทำจิตเท่านั้น ให้เข้าใจว่า เราทำจิตสงบเมื่อใดภวังค์ก็เข้ามานั้น เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าผู้ที่ทำสมาธิเนี่ย ไม่ค่อยจะมีความทุกข์ร้อน นอกเหนือจากนั้นเรายังแนะนำคนอื่นได้ อย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้น หลวงพ่อจึงจะพยายามอธิบายภวังค์นี้เดี๋ยวไปที่ดาลัสไปที่ฮิวตันแล้วอธิบายใหม่ สวัสดี